ว่าไงว่าไง ไอ้สดเลย
มงคลแฟนเพจครับ
ครับครับโชคดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะหนูไม่มีเวลาจดให้แล้วค่ะแม่ค่ะ ค่ะโทรศัพท์นะคะท่านใดเอาโทรศัพท์ไปมาคืนที่พิธีกรอะไรที่เก็บได้เอามาคืนที่พิธีกรค่ะเดี๋ยวจะดูแลให้นะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ราเชนด้วยนะคะอาจารย์ขาขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์ที่ดรพิษณุพงศ์นะคะงานที่ใหญ่ได้นะความร่วมแรงร่วมใจ ค่ะ
บริเวณงานฉลองชัยอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีครับย่าโม การเริ่มวันนี้วันแรกครับเพิ่งรำถวายพระพรไปแล้วก็จุดพลุสี่มุมเมืองเปิดพิธีเป็น
ครับในเวทีโอเปร่าประมาณยี่สิบนาฬิกาคืนนี้นะครับ จะมีการแสดงของวงเอ็กซ์
ทางการนะครับ เปิดงานวัน
ไซ นะครับมาเชียร์มาชมให้กำลังใจครับ
แรกยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
และก็หนุ่มๆบอยแบนด์ The Series ด้วยนะครับ
หก สิบสองวัน สิบสองคืนนะครับสิบสองวันสิบสองคืน
ทางค่ายโยซานะครับสองทุ่มคืนนี้เจอกันที่เวทีโอเปร่าให้กำลังใจกันนะครับ หนุ่มๆหล่อสิบคนเลยครับ
โอ้นายาโมคนแน่นเปี้ย นายาโมคนแน่นเปี้ย
เอ่อใครหยิบกระเป๋านะคะ กระเป๋าอะไรคะ กระเป๋าลายโซ่สีน้ำเงินนะคะเอามาคืนที่พิธีกรด้วยนะคะกระเป๋าลายโซ่สีน้ำเงินนะคะ กระเป๋าลายกาแฟสีแดงนะคะกระเป๋าลายโซ่สีเงินกระเป๋าลายกาแฟสีแดงนะคะ อ๋อวิสโก้เอาน้ำดื่มมาแจกด้วยนะคะปรบมือให้วิสโก้หน่อยแล้ว วิสโก้อยู่บริเวณไหนจ๊ะ อ๋อเนี่ยอยู่หน้าอยู่ตรงหน้าร้านขายของอ่ะเนาะเนี่ยไปซื้อได้เลยเอ้ยไปซื้อว่ะไปดื่มได้เลยดื่มฟรีดื่มฟรีค่ะดื่มฟรีค่ะ ค่ะ ค่ะวันที่ยี่สิบหกก็ไปชมลำไยไหทองคำที่วิสโซนะคะชมฟรีค่ะไปรับน้ำดื่มได้นะคะ นางรำจ๋าระวังของด้วยนะคะของหายเยอะมากเลย นางรำจ๋านางรำ โน้มามาอยู่ที่ข้างหลังตัวมาทุกวัน ตรงนั้นค่ะเวทีมาหน้าไปตรงนั้นเลยค่ะ ดูแลทรัพย์สินด้วยนะจ๊ะทุกคนดูแลทรัพย์สินด้วยนะคะ ดูแลทรัพย์สินด้วยขอบคุณกำลังใจจากนางรำทุกคนที่มอบให้นะคะขอบคุณของทุกอย่างนะคะตั้งแต่วันซ้อมจนถึงวันนี้ขอบารมีพระย่าโมปกปักรักษาคุ้มครองให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ วันปีวันนี้ปีนี้ทุกคนทำหน้าที่ได้อย่างงดงามนะคะทำหน้าที่ได้อย่าง
สี่
ทำหน้าที่ได้อย่างงดงามแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดนะคะขอขอบคุณนะคะทุกพลังศรัทธาที่มีต่อแม่ย่าโมในปีนี้นะคะ
สี่ two two two
เรา ทำวันนี้นะคะให้กับคุณย่าโมซึ่งท่านทำให้เรามีแผ่นดินนะคะได้อยู่ได้ปกปักรักษาตรงนี้ไว้นะคะเพื่อลูกเพื่อหลานของเรานะ
two โอเคดีกว่า two two
คะ
two two
ตอนนี้นะคะด้านในนะคะค่อนข้างแน่นนะคะก็ อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยระวังทรัพย์สินด้วยนะคะระวังทรัพย์สินเนาะ
two two โอเค one จะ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  จะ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  จะจะ อ่ะอ่ะ อ่ะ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  two
ท่านใดนะคะที่เก็บของได้ก็มาคืนก่อนนะคะเอามาคืนที่พิธีกรก็ได้นะคะโทรศัพท์นะคะที่เอาไปถ่ายให้แล้วก็เอาไปเลยนะคะก็เอามาคืนด้วยนะคะ มีไหมคะท่านใดเก็บโทรศัพท์หรือเก็บกระเป๋าได้มาคืนที่พิธีกรเนาะยังรอกันอยู่นะคะยังรอกันอยู่นะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ถือคบไฟทั้งสี่คนเนาะหนูน้องหวานน้องใบเฟิร์นนะคะน้องมิสแกนนะคะต้องขอบคุณจริงๆนะคะ
ได้ไหม ได้ไหม มันไม่เห็นเราไม่เห็นหน้าเรา นี่เราต้องหันหน้าไปไปทางนี้ไหม หันหน้าไปหาสปอตไลท์
น้ำหวานเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อกันนะลูกนะขอบคุณนะคะหลานสาวย่าโมนะคะลูกสาวลูกสาวดิฉันเอง
เช็ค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 สวัสดีครับสวัสดีครับเช็ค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 
ดูแลทรัพย์สินด้วยนะคะดูแลทรัพย์สินด้วยนะเดี๋ยวพิธีกรไม่ได้อยู่ดูแลนะคะ
สวัสดีครับ เช็คออกที่ที่
วันนี้พี่นาวากาชาตินะคะไปลุ้นรถมอเตอร์ไซค์นะคะไปลุ้นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ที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  ทีทีทีสวัสดีครับสวัสดีครับ one two three check one two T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  one two three one two one two three.
ค่ะตอนนี้นะคะหลายคนก็ น่าจะเหนื่อยกันแล้วนะคะจะเหนื่อยแค่ไหนจะบอกว่าทุกคนทำหน้าที่ได้สวยงามมากเลยวันนี้นางรำกิตติมศักดิ์ของเราปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เราจะอยู่ด้วยกันทุกๆปีนะคะเราจะอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็ ไม่มีเลยค่ะน้องจ๋า ท่านใดนะคะเห็นกุญแจรถก็เอามาคืนเอามาฝากไว้ที่พิธีกรเนาะกุญแจรถกระเป๋าโทรศัพท์นะคะเก็บได้มาฝากที่พิธีกรนะวันนี้วันดีนะคะอย่าหยิบไปนะคะอย่าหยิบไปนะคะช่วยกันเนาะช่วยกัน วิสโก้จ๋าวิสโก้ขอน้ำดื่มให้พิธีกรสักหน่อยได้ไหมจ๊ะคอพี่แห้งมากเลยคนหล่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่นะลำไยวันที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกเหรอยี่สิบหกไปวิสโก้นะคะดูฟรี อะไรนะ บ่ายโมงครึ่งค่ะลำไยไหทองคำนะคะ โอ้แต่ว่าน้องมาช้าไปแล้วชุดวัฒนธรรมจากทางนครราชสีมาค่ะท่านชัยนางแสงทองกราบขอบพระคุณค่ะ เสียงหายค่ะขา
อะ ว่า ว่าไงนะ
โอ้นี่เป็นบุญนะคะกราบขอบคุณค่ะวัฒนธรรมจากนครราชสีมานะคะท่านชัยนางแสงทองนะคะ
ฮะ
อ๋ออ๋อ
เปิดไปแล้วดิงานเปิดไปแล้ว
ไม่ว่าสบายองค์ย่าโมยังไม่ได้สวมใหม่เลย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ประกาศว่า
งานมันเริ่มวันนี้
อ๋อ น้ำดื่มกิน
สบายยาโมก็เปิดวันนี้วันนี้วันงานวันแรก
นี่นะคะหลายท่านว่าอยู่ตรงไหนน้ำเย็นมากอร่อยมากค่ะ
เปลี่ยนได้ก็ไม่เกี่ยวกับเรา
น้ำเย็นน้ำอร่อยน้ำใสน้ำใจที่นี่แหละหนักวิสโก้ค่ะ ค่ะนะคะวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกไปดูลำไยไหทองคำฟรีนะคะบ่ายโมงครึ่งค่ะบ่ายโมงครึ่งค่ะ
เฮ้ยจบไปแล้วแกอย่าไปสนใจสบายสบายอะไร
บ่ายโมงครึ่งไปดูลำไยไหทองคำฟรีนะคะที่เมื่อกี้เราจะถ่ายรูปกันแต่ไม่ได้ถ่ายเลยนะพี่ <laughs> กลัวไฟนะคะค่ะไปวิกโก้นะคะไปวิกโก้ขอบคุณวิกโก้นะเอามาน้ำดื่มมากี่ขวด สามขวดไม่ใช่เอามาตรงนั้นนะกี่ขวด สองร้อยแพ็คเป็นจำนวน คุณป๋าสวัสดีค่ะป๋า เอาเอามาขอน้ำเราอ๋อนึกว่าจะเดินเอาติ๊บมาให้หรือว่าเอารางวัลมาให้ อ๋อป๋าชุนนะคะท่านสจชุนคนเก่งของวังน้ำเขียวบอกว่าเอามอเตอร์ไซค์มาบริจาคที่นาวากาชาดฉะนั้นไปลุ้นโชครับโชค ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทเดินมานึกว่าจะเอาติ๊บไปพิธีกรบอกว่าขอน้ำกินหน่อยว่ะโอ้โห ป๋านี่เออป๋านี่โอ้ขอน้ำกินหน่อย อ่าน้ำดื่มวิโก้ที่สองพันสี่ร้อยขวดเอาแม่คนลุมเต็มเลยเนาะคนลุมเต็มเลยนะน้ำดื่มอยู่ตรงนั้นนะคะน้ำดื่มฟรีนะคะอยู่ตรงหน้าร้านของฝากนะคะ ป๋าเดี๋ยวเราไปเจอที่นาวากาชาตินะจ๊ะป๋า ไปเปิดนาวากาชาติกันนะคะทุกท่าน อ่านะคะนางรำใครเก็บอะไรได้เอามาคืนก่อนนะช่วงนี้เพราะว่า ของหายต้องได้คืนนะคะที่ที่ของเราต้องได้คืนนะคะ ดูด้วยนะคะระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะคะระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะคะ ระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะทุกท่านทำงานได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะแล้วก็ ดีที่สุดแล้วนะคะก็ขอบพระคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ ภาครัฐภาคเอกชนผู้อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกคนนะคะทางทีมป้องกันที่ปูพรมแดงให้กับเราทีมห้องปกครองทีมห้องเสมียนตาทีมสังข่าวกาชาดและสำคัญที่สุดนะคะทหารตำรวจนะคะเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะที่มาช่วยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับนางรำของเราเพราะนางรำปีนี้เยอะมาก หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้า คนแต่พวกเราก็สามารถนะคะทำให้งานในครั้งนี้สวยงามและก็สำเร็จลงได้ต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะคะ สวยค่ะสวยทุกคนนะคะสวยทุกคนนะคะค่ะเราจะ ดูนิดนึงนะคะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะค่ะดูค่ะดูของดูระวังระวังสิ่งของด้วยนะคะ เดี๋ยวไปพบกันที่นาวากาชาดนะคะเดี๋ยวไปพบกันที่นาวากาชาดให้มาแล้วขอบคุณค่ะหนูขอบคุณนะคะ ตอนนี้นะคะถ่ายรูปค่ะ อ๋อได้เลยค่ะพิธีกรก็ชอบชอบ เชื้อจะไม่มีละถึงต้องไม่ได้ใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะมาเลยค่ะมาถ่ายเลยค่ะปีหนึ่งปีหนึ่งเราจะมาปะกันสักครั้งหนึ่งค่ะเรามาถ่ายรูปกัน อ๋ออาจารย์ทีมโรงเรียนบุญเหลือทำไมสวยขนาดนี้ ทีมมาสามแถวนะคะโรงเรียนบุญเหลือนะคะอาจารย์สวยแซ่บมากค่ะ
ช่วยกันปัดกลับบ้านนะครับระวังนะครับ
ค่ะ มาเข้าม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 า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงถ่ายรูปกัน แป๊บเดียวหญิงแป๊บหญิง โอเคค่ะให้เขาเก็บพรมก่อนเนาะอ่าให้เจ้าหน้าที่เก็บพรมก่อนนิดนึงนะคะ เอาไว้ เอาใครจะมารับมารับตรงนี้ได้เลยนะคะช่วยแจกช่วยแจกวันนี้วันนี้วันนี้ ค่ะหยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลยค่ะ แจกกันได้เร็วดีหมดเร็วดี ค่ะ หนูไมโครโฟนมาให้พี่ใช่ไหมหนู อย่าลืมนะคะงานของเรานะคะมีไปจนถึงวันที่สามเมษายนนะคะ แล้วในวันที่ เอาเลยค่ะหยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะและในวันที่เอ่อ